ก็ได้แต่มองมองเธออย่างนี้เรื่อยมาก็ได้แค่มองสบตาฉันก็พอใจก็ได้แค่รัก
ไม่ได้อยากเป็นเสือและไม่ได้อยากล่าเหยื่อแต่พี่น่ะถูกใจหนูเพราะมองยังไงก็ไม่เบื่อในลงโยอีกทีโยอีกทีโยอีกทีหัวใจพี่จะวาย ส่งสายตาไปแล้วเธอคิดยังไงก็ให้บอกหากว่าพาปิดแล้วจะไปกันไหมกับพี่ต่อมาชนแก้วอีกทีชนอีกทีชนอีกทีเพราะพี่ไม่มีใคร
I was busy thinking about boys, boys, boys. I was busy dreaming about boys, boys, boys. Head is spinning thinking about boys. In every city.
ถ้าบอกว่าฉันไม่อยากปล่อยเธอไปก็ต้องกลับมาฟื้นใจทนกับความเย็นชาทุกๆงานเลี้ยงมันย่อมมีวันเลิกลาเงยหน้ามองฟ้าขอน้ำตาอย่าไหลและความจริงยิ่งแสดงเห็นคนไม่จำเป็นก็อย่าไปฝืนใครรับความทุกข์ให้เขาได้สุขใจเมื่อฉัน ปล่อยเธอหายไป เพราะว่ารักจึงปล่อยฉันยอมเดียวดายจดจำไว้หัวใจเจ้าเอ๋ย
โปรดให้น้องพิจารณาผู้ชายคนนี้ด้วยนะที่ไม่เคยจะมีอะไรดีแต่ใจดวงนี้พี่ให้น้องนาได้โปรดให้น้องพิจารณาผู้ชายคนนี้ด้วยนะที่ไม่เคยจะมีอะไรดีแต่ใจดวงนี้พี่ให้น้องนาโปรดให้น้องพิจารณาผู้ชายคนนี้ด้วยนะที่ไม่เคยจะมีอะไรดีแต่ใจดวงนี้พี่ให้น้องนาได้โปรดให้น้องพิจารณาผู้ชายคนนี้ด้วยนะที่ไม่เคยจะมีอะไรดีแต่ใจดวงนี้พี่ให้น้องนา พี่ก็อยากจะบอกให้หนูได้รู้ว่าคนหน้าตาอย่างพี่นั้นไม่ใช่คนที่ไม่เจ้าชู้โอ้ไม่ใช่คนที่แม่งนั้นเอาแต่มองการงานไม่เคยจะทำไม่ใช่นิสัยของพี่นะน้องน้องเธออย่าใจร้ายเธออย่าใจดำกับพี่ได้ไหมความรู้สึกนี้มีแค่เธอแล้วไง
ว่าชอบคนนี้นะรู้หรือเปล่า ชอบแบบนี้นะรู้หรือเปล่าพูดไม่ฟังไม่ฟังนะไม่ว่ายังไงก็ตามแค่มีเธอกับฉันสองคนแค่นี้ก็พอ
มองหน้ามึงเสร็จเหมือนกับเพชรลอยกะลัดเอาความลับเพื่อนไปพูดเรื่องแบบนี้มึงถนัดเหลี่ยมมึงเยอะดีมึงคนเก็บเอาไปขัดเดี๋ยวกูจัดให้อย่างดีขอสักทีขอสักหมัดเอามึงไปขายคงได้หลายธนบัตรเดี๋ยวกูจับมึงไปตีเหลี่ยมมึงมีไม่จำกัดช่วงนี้เพชรแพงมึงเลยเหลี่ยมหลายสัตว์
มันเจ็บตรงที่เธอ
เอา หัวใจ ฉันไปย่ำยี นี่หรือคือคนที่เรียกว่าที่รัก
เป็นหน้าสุดท้ายของปฏิทิน ปีนี้ช้ำมาเกือบทั้งปี เรื่องความรักไม่ค่อยจะดี เดือนธันวามันหนาวทุกที พูดเรื่องเคาท์ดาวน์ก็น่าตลก นั่งมองตัวเองที่หน้ากระจก เห็นเธอกับเขารักกันจนข้ามปี ไปรักกันไกลๆ